สวัสดีครับ วันนี้เรามาแนะนำวิธีการใช้กลุ่มเป้าหมายที่อยู่ใน Facebook ครับ มันเป็นกลุ่มเป้าหมายที่เราเองเนี่ยสามารถใช้กลุ่มเป้าหมายเนี่ยได้เท่านั้น คนอื่นไม่สามารถมาใช้ได้ สังเกตว่ากลุ่มเป้าหมายใน Facebook เนี่ยปกติถ้าเกิดว่าเรายิงโฆษณาเนี่ยมันก็จะไปเลือกกลุ่มเป้าหมายตามความสนใจใช่ไหมครับ ดึงว่าเขาสนใจอะไร ดึงว่าเพศอะไร อายุอะไร ความชอบเรื่องอะไร ซึ่งอันเนี้ยเป็นกลุ่มเป้าหมายที่ใครๆก็ยิงได้ แต่มีกลุ่มเป้าหมายอีกประเภทหนึ่งครับที่เป็นกลุ่มเป้าหมายสำหรับคนที่ทำธุรกิจมาระยะหนึ่งแล้วนะครับ เปิด Facebook Page มาระยะหนึ่งแล้ว หรือมีเว็บไซต์มาระยะหนึ่งแล้ว หรือมีฐานรายชื่อลูกค้าเก่าๆอยู่แล้วเนี่ย เราสามารถเอากลุ่มเป้าหมายเนี้ยมายิงโฆษณาได้ ซึ่งจะไม่ <coughs> ไม่ซ้ำกับกลุ่มเป้าหมายที่เป็นกลุ่มเป้าหมายแบบที่คนอื่นยิงได้นะครับ ซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายของเราเองนะ ต้องบอกงี้ จริงๆถามว่าซ้ำไหมมีโอกาสซ้ำเพราะว่าเขาลูกค้าเราอาจจะเคยไปเข้า Facebook คนอื่นเนาะ กลุ่มเป้าหมายนี้เป็นกลุ่มเป้าหมายที่มาจากการที่ลูกค้าครับเข้ามาที่เว็บไซต์ของเรา แล้วเราได้ติดสิ่งที่เรียกว่า Pixel เอาไว้ หรือลูกค้าเนี่ยมาที่เพจของเรานะครับ ซึ่งเพจเราไม่ต้องทำอะไร เราสามารถเรียกกลุ่มเป้าหมายที่เคยมาเยี่ยมแฟนเพจของเราได้นะครับ หรือส่ง message มาหาเพจเราก็ทำได้เหมือนกัน เราไปดูกันว่ากลุ่มเป้าหมายนี้มันอยู่ตรงไหนนะครับ ให้เข้าไปที่ Facebook Ad Manager นะครับ ดูโดเมนนี้นะฮะ Facebook Ad Manager นะครับ เราเรียกว่าเข้าถ้าเข้าเว็บไซต์คือ ad manager dot facebook dot com นะ at ads manager m a n a g e r dot facebook dot com นะครับ มันจะเข้ามาที่หน้านี้นะ เราเลือกบัญชี เสร็จแล้วมาดูที่เมนูทางซ้ายครับ ทางซ้ายเนี่ยมันจะมีกลุ่มเป้าหมายที่เมนูรูปคนเยอะๆเนี่ย ตรงนี้เรียกว่ากลุ่มเป้าหมายนะครับ แล้วกดที่กลุ่มเป้าหมายครับ พอกดไปที่กลุ่มเป้าหมายสิ่งที่เกิดขึ้นคือ มันจะเข้าไปดูว่าเราจะให้เราทำอะไรนะครับ เราจะสร้างกลุ่มเป้าหมายแบบกำหนดเองนะครับ กลุ่มเป้าหมายกำหนดเองคืออะไร กลุ่มเป้าหมายที่คนเคยเยี่ยมเว็บไซต์เรา หรือเคยใช้แอปบนมือถือนะครับ หรือคนที่เคยมาเยี่ยมธุรกิจของเราแล้ว หรือเรามีชื่ออะไรลูกค้ากลุ่มนี้อยู่แล้วเนาะ กลุ่มเป้าหมายที่สองคือกลุ่มเป้าหมายแบบคล้ายกัน จะต้องสร้างกลุ่มเป้าหมายกำหนดเองขึ้นมาก่อนครับ แล้วก็บอกว่า Facebook จ๋าช่วยสร้างกลุ่มเป้าหมายคล้ายๆกันนี้ให้ด้วยนะ ก็จะสร้างสร้างจากตรงนี้นะครับ โอเค แล้วเรามาดูว่าอีกอันสุดท้ายคือกลุ่มเป้าหมายที่เลือกบันทึกไว้แล้ว คือเราสร้างเสร็จมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เรามาดูกันว่าสร้างสร้างยังไงนะ อันดับแรกนะครับ ไปที่กดสร้างนะครับ สร้างจะมีสองแบบครับ แหล่งสองแหล่งคือแหล่งจากคุณเองกับแหล่งที่มาจาก Meta แหล่งที่มาจากคุณเองคืออะไร คือแหล่งที่ลูกค้าเคยไปเว็บไซต์มาแล้วนะ เว็บไซต์มาแล้วเราก็เอาพิกเซลไปติดในเว็บไซต์ของเรานะครับ มาจากรายชื่อลูกค้านะครับ รายชื่อลูกค้าเนี่ยเราก็อัปโหลดข้อมูลลูกค้าที่เป็นเบอร์โทรเข้าไปในระบบได้นะครับ มาจากกิจกรรมในแอป อันนี้ต้องไปติด tracking อยู่ในแอปพลิเคชันนะครับ กิจกรรมออกจากออฟไลน์ คืออันนี้มีการเซตค่าข้อมูลไว้ล่วงหน้านะครับ เบอร์โทรศัพท์ กิจกรรมออฟไลน์ต่างๆเนาะที่เราสร้างอีเวนต์ขึ้นมานะครับ อันต่อมาจาก Meta จาก Meta คืออะไร คนที่เคยดูวิดีโอมาจากไหนคือวิดีโอที่เราสร้างไว้ใน Facebook หรือ Instagram ของเรานะครับ อันที่สองมาจาก Instagram นะ ถ้าเราแยกอยากแยกเฉพาะคือมาจาก Instagram ก็มาตรงนี้นะครับ แบบฟอร์มสร้างกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย อันนี้มาจากเราเราเคยยิงโฆษณาที่มีแบบฟอร์มนะครับ แล้วก็อันที่ใช้เยอะสุดก็คือตัวนี้ครับ มาจากเพจ Facebook นะครับ มาจากเพจ Facebook คืออะไร คือเข้ามาที่เพจของเรานะฮะ โอเค เรามาดูตัวแรกก่อนที่ใช้งานง่ายสุดคือมาจากเพจ Facebook ครับ อ่า กดที่เพจ Facebook แล้วกดถัดไปได้เลยนะฮะ เราก็เลือกว่าเพจของเราเนี่ยมีกี่ เอาเลือกเพจไหน สมมติผมเลือกเพจนี้นะครับ เพจชื่อ เซเว่น อีเลฟเว่น อืม นะฮะ แล้วเราเลือกตรงนี้ครับ เหตุการณ์ เอาเหตุการณ์อะไร ดูตรงนี้ดีๆนะครับ เหตุการณ์อะไร อันแรกนะครับ อันแรกคือคนที่ถูกใจหรือติดตามเพจของคุณอยู่แล้ว อันนี้คือยิงหาคนที่ติดตามเพจแล้ว กดติดตามนะครับ กดติดตามหรือกดถูกใจ เคยมาให้หัวใจเรานะครับ เคยดูวิดีโอแล้วให้หัวใจเรา หรือดูโพสต์ให้หัวใจเราอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่อันแรกนะครับ อันต่อมาคือกลุ่มคนที่มีส่วนร่วมกับเพจเรา เอ๊ะ ต่างกันยังไงนะครับ อันนี้คือดู ดูไลค์ เม้นแชร์เนาะ มีคนแชร์เพจเราไป A แชร์ไปนะครับ B มาดูจาก A แล้ว B ก็กดแชร์ต่อ นับอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ คือแสดงความรู้สึกนะ มีความมีส่วนร่วมกับโพสต์ของเรา แสดงความเห็นนะครับ คลิกลิงก์หรือปัดภาพสไลด์ เวลาเรายิงภาพเยอะๆ แล้วลูกค้าปัดดู อันนี้คือนับละ มีเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วนะครับ อันต่อมาคือ เฉพาะคนที่เคยมาเยี่ยมชมเพจนะ เยี่ยมชมเพจคืออะไร เปิดเพจมาแวบหนึ่งนะครับ นับแล้ว ดูเพจเราเว็บหนึ่งนับแล้ว อย่างเช่น เราสแกน คิว อาร์ Code เข้าเว็บเข้าเพจเราไว้ที่หน้าร้าน ลูกค้าสแกนเข้าเพจเราแล้วใช้แอป Facebook นะครับ ก็นับกลุ่มเป้าหมายนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สาม อันนี้คืออันที่เราใช้อยู่เยอะๆนะครับ ใช้อยู่เยอะๆ อันต่อมาคือมาจากศูนย์โฆษณานะครับ มาจากศูนย์โฆษณาคืออะไร เรายิงไปแล้ว เคยเห็นโฆษณาของเราแล้วนะครับ เคยเห็นโฆษณาของเราแล้วนะครับ อันที่สอง อันต่อมาคือยิงกระตุ้นให้ดำเนินการคือคนที่เคยคลิกปุ่มนะครับ ส่งข้อความหาเรานะฮะ อันต่อมาคือเอาเฉพาะคนที่เคยส่งข้อความหาเพจเรานะครับ อันนี้ อันนี้ส่งข้อความหาเพจเรานะครับ แล้วอันสุดท้ายคือ save post นะครับ save post save post คืออะไร save post คือเราทำคอนเทนต์ดีๆ คอนเทนต์ที่เป็นคุณค่านะครับ แล้วเกิดการแชร์อย่างมหาศาล เกิดแชร์ออกไป แล้วแชร์บางคนเนี่ย เขากดปุ่ม save post เอาไว้นะครับ save post แปลว่าเขาสนใจอยากอ่านของเราอีกครั้งหนึ่งเพื่อไม่ให้หายเขาก็ save post เราไว้นะครับ แต่ละกลุ่มเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะครับ ถ้าเริ่มจากแรกๆ เราก็เริ่มคนที่มีส่วนร่วมกับเพจเราก่อนเนาะ เคยมาดูเพจเราแล้ว เคยมามีส่วนร่วมกับเพจเราแล้ว แล้วเรายิงหากลุ่มนี้นะครับ ยิงคนมีส่วนร่วมกับเพจเรา อันนี้มาจากคนที่เรามาเยี่ยมเพจเราสักครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้คือ สามร้อยหกสิบ วัน ห้า วันย้อนหลังนะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้เป็น หกสิบ วันนะ ทำไมผมแนะนำว่าเป็น หกสิบ วัน เพราะว่า หกสิบ วันเนี่ยเขาเพิ่งมาดูเพจเราไม่นานนะครับ เพิ่งมามีส่วนร่วมกับเพจเราไม่นาน เขายังจำเราได้อยู่ เพราะฉะนั้นเรายิงโฆษณาแบบติดตามไปหาเขาเนี่ย มันจะได้จำเราได้นะ เขาจะได้จำเราได้นะ พอตั้งเสร็จปุ๊บ สิ่งที่ต้องทำคือเข้ามาตรงนี้ครับ เข้ามาตั้งชื่อกลุ่มเป้าหมาย คำแนะนำในการตั้งชื่อกลุ่มเป้าหมายนะครับ ผมอยากให้มีอยู่ สาม อัน อันแรกคือกลุ่มเป้าหมายนี้ กลุ่มเป้าหมายเพจไหนนะครับ ตั้งชื่อกลุ่มเป้าหมายนี้ไว้ว่าเพจ เซเว่น อีเลฟเว่น อ่า นะครับ เพจไหนนะครับ อันต่อมาคือ อันต่อมาคือ อ่า การมีทุกคนที่มีส่วนร่วม ก็คือเราเอาชื่อเหตุการณ์เนี่ยมาใช้ครับ อืม นะครับ อันที่สองคือเอาชื่อเหตุการณ์ที่เรามาใช้ แล้วก็รายละเอียดของมันคือ หกสิบ วันนะครับ หกสิบ วัน แล้วก็วันนี้วันที่เท่าไหร่ในการสร้างนะครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่ในการสร้าง สมมติว่าวันนี้วันที่ สามสิบ กย นะครับ หก เจ็ด ห้า สามศูนย์ กย หกเจ็ด วันที่ แมนยูแพ้ สามศูนย์ นะครับ จำง่ายๆ อ่า เราก็เขียนอธิบายไว้นิดหนึ่งก็ได้นะครับ ก็วันที่ สามสิบ กันยายน พวกนี้เราพยายามใส่รายละเอียดมันไว้ เพราะว่าเวลาเราสร้างกลุ่มเป้าหมายเยอะ เรากลับมาดูเราจะได้จำได้นะครับ สามสิบ กันยายน นะครับ โอเค เสร็จแล้วกด กดสร้างครับ เท่านี้เอง อืม กดสร้างเท่านี้เลยนะครับ แล้วมันก็จะไปกดข้อมูล ตอนนี้มันกำลัง กำลังสร้างข้อมูลอยู่นะครับ แล้วเราก็สามารถเอากลุ่มเป้าหมายนี้มาใช้ได้ โอเคไหมครับ วิธีการสร้างกลุ่มเป้าหมาย เข้าใจง่ายๆแบบนี้นะครับ อันต่อมานะครับ เราอยากจะสร้างกลุ่มเป้าหมายอีกกลุ่มหนึ่งคือ เฮ้ย มีคนมาเยี่ยมเพจเราเนี่ย สมมติว่ามีคนมาเยี่ยมเพจเรา หนึ่งพัน คนนะครับ หนึ่งพัน คน แต่ว่าเราก็มีวิธีหาคนที่คล้ายๆ หนึ่งพัน คนนี้ได้ ด้วยการกดปุ่มนี้ครับ เราเรียกว่าสร้างกลุ่มเป้าหมายที่คล้ายกันนะครับ สร้างกลุ่มเป้าหมายที่คล้ายกันเนี่ย เราก็เลือกเลยว่าเราอยากเอากลุ่มไหนนะครับ เราอยากเอากลุ่มนี้ อ่า กลุ่มเป้าหมายที่คล้ายกับกลุ่มนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมเลือกตรงนี้เป็นประเทศไทย อืม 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 ไม่ขึ้น อ่า พิมพ์คำว่า ไทย อ่า พิมพ์คำว่าไทยนะครับ อันนี้คือเปอร์เซ็นต์ความเข้มข้นนะครับ เอาเลือก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ผมแนะนำว่าเลือก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็พอนะครับ ยิ่ง ยิ่งเยอะยิ่งเกิดอะไรขึ้นครับ ยิ่งเยอะยิ่งมีกลุ่มเป้าหมายเยอะขึ้น แต่ยิ่งกลุ่มเป้าหมายเยอะมันแปลว่าความเข้มข้นมันก็น้อยนะครับ เรานี่เหมือนที่สุดเลย เอาคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เหมือนที่สุดนะครับ อันนี้คือเอาคน สองเปอร์เซ็นต์ ที่เหมือนที่สุด อ่า มันได้มา สิบสี่ ล้าน หนึ่งจุดสี่ ล้าน ถ้า สามเปอร์เซ็นต์ ได้ สอง ล้านนะครับ เราเลือกแค่กลุ่มนี้ก็พอ หาคนที่คล้ายกับกลุ่มที่อยู่ในกลุ่มเป้าหมายเราเนี่ย หนึ่ง หนึ่ง เอ่อ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็พอนะครับ แล้วกดสร้างกลุ่มเป้าหมายเนาะ กดสร้างปุ๊บ มันก็จะไปสร้างกลุ่มเป้าหมายที่คล้ายคลึงกับกลุ่มเป้าหมายแรกนะครับ ก็ใช้วิธีการเท่านี้นะครับ อ๋อ อันนี้ อันนี้ยังสร้างไม่ได้เพราะว่าเพจนี้มีคนเข้ามามีส่วนร่วมไม่เกิน หนึ่งร้อย คนนะครับ ก็ยังสร้างไม่ได้นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นตัวอย่างในการทำนะครับ